อนุมัติแล้ว โครงการคนละครึ่ง เฟสที่ 5 เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม ที่ผ่านมา คณะรัฐมนตรีอนุมัติโครงการคนละครึ่ง ระยะที่ 5 วงเงิน 21,200 ล้านบาท กลุ่มเป้าหมายที่จะใช้โครงการนี้ ประมาณ 26 ล้าน5แสนคนสามารถใช้ได้ภายใน 4 เดือน คือเริ่มตั้งแต่เดือนสิงหาคมจนถึงเดือนพฤศจิกายน โดยจะสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 กันยายน จนถึง 30 ตุลาคม 2565 ลักษณะยังเหมือนเดิมคือรัฐช่วยจ่ายให้ 50% และเราต้องสมทบอีก 50% การใช้จ่ายไม่เกิน 150 บาทต่อคน ต่อวัน ภายในกรอบวงเงินไม่เกิน 800 บาท คุณสมบัติก็จะเหมือนเดิมคือ สัญชาติไทย อายุตั้งแต่ 18 ปีขึ้นไป มีบัตรประจำตัวประชาชน และไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐสำหรับคนเดิมที่เคยได้รับสิทธิ์ไปแล้ว หากต้องการที่จะเข้าร่วมเฟสที่ 5 จะต้องกดยืนยันสิทธิ์ด้วยสำหรับคนเก่าที่เคยใช้คนละครึ่งมาแล้ว สามารถยืนยันสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคม และต้องยืนยันสิทธิ์ไม่เกิน วันที่ 1 กันยายน หากเกินจะถือว่าไม่ประสงค์จะใช้สิทธิ์ในเฟส 5 นี้ ส่วนใครที่ยังไม่เคยเข้าร่วมเลยจะต้องสมัครผ่านเว็บไซต์ www.konlakhrueng.com หากสมัครผ่านแล้ว จะมี SMS แจ้งจากแอปเป๋าตัง แจ้งเตือนมา และเราจะต้องใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายในวันที่ 14 วันนับตั้งแต่ได้รับข้อความแจ้งมาคนเดิมที่เคยได้รับสิทธิ์หากยืนยันสิทธิ์แล้วจะต้องมีการใช้สิทธิ์ครั้งแรก ภายในวันที่ 14 กันยายน หากไม่ใช้จะถูกตัดสิทธิ์ทันที